ถ้าเกิดคุณเคยทำอะไรแล้วมัน work ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญ ad หรือว่า banner หรือว่าใช้สื่ออะไรอย่างเงี้ยแม้แต่เลือก product อะไรเงี้ยคือคุณคงสงสัยว่ามันทำซ้ำได้ไหม ผมมาเล่าอย่างนี้ก่อนว่าปัจจัยเนี่ยของผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีมากกว่า 1 ปัจจัย ซึ่งจริงๆ มันอาจจะมองเป็นร้อยๆ เป็นพันๆปัจจัยได้เลย แต่มันเอาแบบ basic ก่อนพื้นฐานก่อนคือว่าช่วงเวลาที่มันไม่เหมือนกัน สินค้าไม่เหมือนกันฟังก์ชันหรือ emotional ที่คุณเล่าไม่เหมือนกันนะครับงบที่คุณใช้หรือแม้แต่ reach ที่เข้าถึงความถี่ที่เข้าถึงคู่แข่งราคา พฤติกรรมผู้บริโภค หรือแม้แต่ switching cost ที่เกิดขึ้นณวันนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยไอความสำเร็จถ้าคุณจะเอามาทำซ้ำคุณควรต้องใช้สูตรเดียวกัน แต่ใช้สมการตัวแปรไม่เหมือนกัน คือความสำเร็จทำซ้ำได้ไหม ผมตอบว่ามีแนวโน้มที่จะคิดและทำซ้ำได้ หากคุณตีความปัจจัย factor ต่างๆ บวกกับปรับเปลี่ยนให้มันร่วมสมัยหรือว่าให้มันตามสถานการณ์ เช่น เมื่อก่อนคุณอาจจะมองว่าถ้าเกิดทำสินค้าแล้วคุณยิง ad เยอะๆ มันจะดี ต่อมาปัจจุบันคำว่า ad เหล่านั้นมันเป็นอะไรล่ะ มันอาจจะเป็นคุณมีรีวิวเพิ่มขึ้นไหม หรือคุณเองอาจจะจัดโปรเพิ่มขึ้นไหม หรือคุณอาจจะทำคอนเทนต์ที่มันน่าสนใจเพิ่มขึ้นไหม ถ้าคุณตีความว่าเมื่อก่อนคุณทำ ad เยอะ หรือคุณอาจจะไปขึ้นบิลบอร์ด หรือคุณอาจจะไปขึ้นตาม VGI ต่างๆ นานาที่เป็น Display Media ที่เป็น Out of Home แต่ตอนเนี้ยมันอาจจะเปลี่ยนว่าการเข้าถึงเหล่านั้นเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นแล้ว มันอาจจะต้องเปลี่ยนช่องทาง แต่เราคิดว่าคุณต้องเข้าใจแก่นเหมือนกันว่าการปรับเปลี่ยนจากสูตรเดิมของคุณน่ะมาเป็นสูตรใหม่จะเป็นยังไง และสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยคุณอาจจะต้องเพิ่มเรื่องอื่นเข้าไปแทน ในเมื่อสื่อที่คุณจะใช้ไม่เหมือนกัน งบใช้ไม่เหมือนกัน อะไรแบบเนี้ยผมคิดว่าโดยสมการเนี่ย จริงๆ ถ้าแก่นของสินค้าเดียวกัน กลุ่มลูกค้าใกล้เคียงกัน factor มันจะต่างกันไม่มาก แต่ detail และความร่วมสมัยของปัจจัยเหล่านั้นเนี่ยต่างกันมาก แปลง่ายๆ คือถ้าเกิดจะทำซ้ำโต้งๆเลยอะทำไม่ได้หรอก แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณจะคิดซ้ำทดลองซ้ำปรับเปลี่ยน โดยใช้ปัจจัยเดิมๆ สลับไปสลับมาเพิ่มลดหรือแม้แต่หาจังหวะจากคนใหม่ อันนี้ผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีกว่าเริ่มใหม่ทั้งหมดเลย แต่ไม่ใช่จุดเริ่มต้นที่คุณจะทำซ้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 ำต่อไปได้ตลอด มันไม่จริงนะครับ
Ask V.